ไม้แบตแค่พันกว่าบาท ตีดีขนาดนี้ได้ยังไง ผมลองแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน จุดเด่นของรุ่นนี้นะ คือตัวเฟรมของเขาเนี่ยมันจะเป็นเฟรมตัดอากาศนะครับแล้วมาพร้อมกับ balance point เนี่ยแค่ สองเก้าห้า นะ ซึ่งไม้ที่ผม test เนี่ยขึ้น เอ็น ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ยี่สิบหก ปอนด์นะ feeling แรกที่ผมได้ตีนะ คือต้องบอกเลยว่าในส่วนของลูก save save ง่ายนะครับ ใช้แรงน้อย ถ้าเทียบกันกับ Assassin สี่สิบเจ็ดอะตัวของ Woven สามสิบอะก้านมันจะค่อนข้างมีความแข็งกว่า ซึ่งพอก้านมันแข็งกว่าเนี่ยมันทำให้เวลาเรา control ลูกเนี่ยมันค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ไม่ค่อยล้นนะ Assassin สี่สิบเจ็ด ผมว่ามันยังมีความล้นๆอยู่บ้างนะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้าง save ได้ดีกว่า แต่ว่าความง่าย Assassin สี่สิบเจ็ด จะง่ายกว่านิดนึงนะครับ ส่วนของลูกดาด ลูกดาดเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าหน้าไม้ไวมากนะครับ ไวใกล้เคียงกับ Assassin สี่สิบเจ็ด เผลอๆผมว่าเอ่อ Woven สามสิบอะหน้าไม้ไวกว่า Assassin อีกนะ ดาดง่าย control ลูกดี บังคับลูกง่ายนะครับ แล้วก็พลิกหน้าไม้ได้ไวนะครับ แล้วในส่วนของลูกตบเนี่ยคือถ้าเทียบกันนะ ผมมาชอบลูกตบของ Woven มากกว่า เพราะว่าตัวก้านของเขาอะมันมีความแข็งมากกว่า ฉะนั้นเวลาที่เราตบไปเนี่ยคือลูกมันค่อนข้างมีความ firm นะครับ ตบได้จิกด้วย ผมว่าตบได้ดีกว่า Assassin สี่สิบเจ็ด นะ จริงๆที่ผมชอบมากกว่า Assassin สี่สิบเจ็ด คือเป็นเรื่องของเกม control นะ คือหน้าไม้มันมีความนิ่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก้านแข็งกว่ากลางค่อนแข็งที่มีความพอดีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างเป็นไม้พันห้าที่ให้ feel เหมือนไม้ประมาณ สามพัน เลยนะนี่ผมพูดจริงๆนะ คือโดยรวมเนี่ยชอบมาก เป็นสเปคที่ผมชอบที่สุดณตอนนี้นะครับที่ผมได้ลองนะตีดีมากๆ สรุปเจ้าไม้รุ่นนี้นะครับจุดเด่นคือเป็นเรื่องของหน้าไม้ไว เกมรับดี control ลูกแม่นยำนะครับลูกตบเขาอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ผมว่าทำได้ดี แล้วก็เป็นไม้ที่ครบเครื่องออลาวแล้วก็ตีได้สนุกมากๆของ วี เอส นะครับเหมาะกับคนที่ชอบไม้สาย speed นะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้บุกแบบบุกหนักมาก แต่ชอบบุกแบบเรื่อยๆ คุมน้ำหนักได้ง่าย ลูกดาดก็แบบกระแทกถึงหลังได้ง่ายๆนะ ซึ่งถ้าเทียบกับค่าตัวของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครตามหาอยู่นะครับรีบสั่งซื้อได้แล้วนะครับ